โหดมากเลย
ไอ้น้องเมย์ก็ใส่ชุดสีขาวเนี่ยว่ารูปปั้น โอ้
ห้องบำรุง
<laughs>
เออ
อ่ะหันก่อนหันก่อนจะเอ
เออ
ไปเลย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 ออกไปเลย
เดินได้อยู่เดินได้อยู่เดินได้อยู่
เฮ้ยตัวนี้ติดเก้าอี้ว่ะ เอาไป
ไม่น่าได้นะพี่
ดันออกไป
อุ้ย
ได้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 
อุ้ยได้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 
เฮ้ยใครดันกูไอ้
ได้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 แล้วได้จริงได้แล้วได้แล้วไปเร็ว
โอ้โหว่าแล้วตอนแรกอะแม่งดันไม่โดนด้วยแม่งมือโผล่มาไอ้เหี้ย
อ่ะรอ <laughs> รอให้มันออกมาก่อนรอก่อน
เฮ้ย
เดี๋ยวล่อก่อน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 
เฮ้ย รีบล่อเลยรีบล่อเลยด่วนเลยด่วนเลย
ไปเลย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 ไปช่วยน้องอันเป็นที่รักก่อน
เฮ้ยใครดันกูไอ้
ได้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 
เฮ้ยพี่มันมาแล้วพี่อย่าหันดิ จู่ๆหันเฉย
เออ
เฮ้ยอุ้ยท่าสวยนะเนี่ยเรา
เออถ้าสวยเราอ่ะ
ดูดิ
เอ้ยอะไรอะไรเมื่อกี้คืออะไรเหรอเมื่อกี้คืออะไรเหรอ เมื่อกี้คืออะไรเหรอ เมื่อกี้คืออะไรเหรอ เห็นมือปุ๊บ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 ไปคืออะไรเหรอ
เปล่า